สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมก็อยู่ผม คิวชานะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Ori and the Will of the Wisps นะครับ โอเค เรามาเล่นกันเลยดีกว่า เนาะ easy mode normal mode ขอ normal แล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่นกันเลย อุ้ย นกบิน แล้วก็มีตัวอะไร กันนะ ผมเล่นเกมแบบไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องอะไรมาเลยนะครับงั้นก็ตามน้ำ <laughs> อ่ะอันนี้คือเล่นยังอ่ะ เอาเล่นแล้วเหรอ What the โห แอนิเมชันเจ๋งสุดยอด กระโดด โอ้จ้อ double jump ได้ไหม ไม่รู้ ประเด็นคือ นี่คือปุ่มไหนบ้างเนี่ย เราไม่เห็นรู้ปุ่มเลยครับ เราจะจำ วัน เอาไว้ นิเบล เมื่อชีวิตใหม่ มาหานิเบล คู่ มีรูป ฝาผนังด้วย ฝึกเดินนะฝึกเดิน สร้างบ้านสร้างบ้าน วาดรูป อันนั้นมันตะข่ายดักฝันใช่ไหม นอนด้วยกันเฮ้ย อันนั้นคือ ใครคือครอบครัวเราหรือเปล่าหรือว่าใครวะ จำหน้าครอบครัวตัวเองไม่ได้เมื่อกี้ เอ๊ะคือเราต้องตื่นยังอ๋อยัง คัตซีนจะอีกนานไหม เอ๊ะหรือว่าเราต้องกดอะไรอ่ะ ต้องกดสเปซเหรอ หรือผม ไม่รู้อะ ไม่เห็นจะบอกอะไรเลย เหมือนไอเนี้ยไอ ตัวละครในการ์ตูนเรื่องหนึ่ง แล้วผมต้องไปไหนเนี่ยกระโดดขึ้นนี้เหรอ ขึ้นแล้วไปไหนอ่ะ ไปไหนก็ไม่ได้ มีการเอนตัวได้เวลาจะร่วงไปเราเดินไป อ๋อ ญาติเราเอง พาไปบินนะครับ ไม่ หนูไม่เอา กลัว ไม่เป็นไร ไปเลย แผะ ตายขึ้นมา บิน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 อุจจอ เก่งมาก กินผลไม้ น้องอยากกินบ้างเหรอ กินสิ หนูไม่เอา ไม่ชอบป่ะ เอา ไม่ชอบแล้วอยากกิน หาอะไรให้กินดี ทำอะไรกันนะเนี่ย อุ้ย หนอน หนูชอบหนอน อุ้ย อร่อย งบ กระเด็น ฤดูหนาวนะครับ น้ำแข็ง รูใบไม้ผลิอีกครั้ง แล้วท้องฟ้าก็เรียกหาเธอ ผม ดูเหมือนผมจะแปลดีนะ จริงๆคำมันง่ายเฉยละ บิน เย้ เอ๊ะ บินไม่ได้เศร้าอีกแล้วครับ บินไม่ได้อะปีกนี้ เศร้าเสียใจ หนีไปแล้วครับ เราต้องออกตามหา วิ่งไป ฟุบ ถ้าวิ่งแบบนินจา อุ้ย นี่คืออะไร ฮึบ โอ้โห เร็ว ชอบ ชอบ ร้องไห้หรอ ไม่เป็นไรนะ เห็นนกบินได้ครับ ตัวเรานี่มันแสบตาจริงๆนะ แสงสว่างจ้า โอเค ทุกอย่างต้องแบบกด space เนาะ แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ไป หยอ ของขวัญอันสุดท้ายของแม่ ต้องไปข้างล่างนะ แล้วต้องขึ้นไป <laughs> ขึ้นยังไงล่ะเนี่ย มันขึ้นยังไงล่ะเนี่ย เอ้ามันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้หรอ เอ้า อุ๊ย ขอของหาของขวัญ ปีก คูโรฟิเทอร์ครับ Gain new ability Y airborne hold shift โอเค เราร่อนได้ครับ ไปพิวโอ้โห อย่างเท่ แล้วไปไหนอะ อ๋อไอ ฉันเอาปีกมาให้นี่ <coughs> ไหน ติดปีก คือปีกข้างหนึ่งมันพังเหรอครับ ไม่รู้ ค่ำคืน แต่เกมมันสวยอ่ะ มันแบบ สวยมากเลย มันดูทั้งสวยทั้งซิมเพิล แย่แย่แย่ นี่ปีก ปีกเหรอ ไหนดูสิ สงสัยจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วสินะ เรียบร้อยติดปีกให้ครับ บินได้แล้ว แต่เราก็จะบินไม่ได้ปะเฮ้ย ขี่บินเลยเหรอ แล้วไงก็ต้องแบบ together on new wing ไปด้วยกันด้วยปีกอันใหม่นี้ โอ้ ว้า นี่บินได้แล้ว บินยันเช้าเลย โอ้โห อย่างสวย เฮ้ยมีการตีลังกาครับ เฮ้ย มันมีเมืองลอยได้อยู่ข้างบนด้วยฮะ บินเคียงกับนก นกอะไรมันคือนกกินน้ำเหรอ ไม่รู้จักพันธุ์นกจริงๆครับ เฮ้ย ฝนตก นั่นคือที่ที่เราอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าที่ไหนกันนะ อ๋อโอ ดูน่ากลัวจัด มีโดนฟ้าผ่าไหมเนี่ย โอ้น้องกลัวแล้วเอาหลุด เอ้ยเราคว้าปีกไว้อยู่ เอ้ยปีกร่วง โดน แยกจากด้วยพายุ แล้วเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้น ว่าแต่เขาพูดภาษาอะไรวะเนี่ย เอื้อ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ แมว โอ้ ตื่นขึ้นมาแล้วครับ Ink Water Marsh เราต้องไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ เอ๊ ผมไม่ชอบเกมที่ เปิดเส้นทางให้เราเลือก เยอะเกินไปเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปที่ไหนดีอุจ๋านี่คืออะไรเนี่ย Life Orb Restore Ori Life โอเค ผมไปทางซ้ายกันแล้วกันนะครับ ขวาร้ายซ้ายดีเนาะไปทางซ้ายกันแล้วกันนะ ปึ๊บ อ้าวแล้วอันนี้อะไรกระโดดเหยียบวะ เอ้ย แล้วผมทำไงกับมันได้อะ จะ คือยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ไม่ใช่ตอนนี้ ใช่หรือไม่ ฮึบ โอ้ย มันไต่ไม่ได้เว้ย โอ้โอ ผมว่าผมตายแล้วแหละ แล้วผมต้องไปทางไหนอะถ้าทางนี้ยังไม่ได้แปลว่าต้องไปทางขวาก่อนงั้นเหรอ เอ๊ะ ถ้าผมไปทางขวาก่อนก็ได้นะ วิ่งแบบนารูโตะ ขอ restore หน่อยหนึ่งขีด นะจ๊ะอันนี้ไปได้ไหม นี่คืออะไร Spirit Light can be traded to friendly creature for various item แบบเอาไว้เทรดเนาะ ไปปีนต่อ ไปทางขวาก่อน ข้างซ้ายนี่มีอะไรไหม อุ้ย เวทล่วง ไม่น่าสนเลย มีไปได้ไหมไม่ได้ ผมจะไม่ได้ทำอะไรจนกว่าผมจะโดน tutorial นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมแบบ ไม่รู้ว่ะผมไม่ได้แบบศึกษามาก่อนด้วยนะมันมี E กับ R เนี่ยซึ่งมันยังกดไม่ได้แล้วก็เมาส์ซ้าย hold S and press space to fall โอเค ก็กด S แล้วก็ space ครับเพื่อลงไปข้างล่าง ไป ฮีทหน่อย ตรงนั้นไปต่อได้ ไกลไหมไม่ได้ตัน เอ๊ะทำไมปีนสูงจัง ไอ้นี่มันเก็บได้ไหมไอ้ไฟเนี่ยโมงนี่โมงไม่ได้นะ ไปก่อนก็ได้ ฮึบ ฮึ ฮึบ ปึ๊บ ลงมาแล้วเรายังทำอะไรไอ้บ้านนั้นไม่ได้ เฮ้ยหนีหมดเลย E to torch อ๋อ มาแล้วจ้า กดเมาส์ซ้ายโอ้นี่ไง attack โอ้โห ดูเอฟเฟกต์ดิครับ ตะการตาเหลือเกิน เอ้ย โห โอเคอยู่นะโอ้โห combo ได้ด้วย โอ้โห แม่เจ้า E2 insert keystone แต่เราไม่มีกุญแจนะครับไปหากุญแจก่อน อย่างนี้มันจะโจมตียังไงวะเนี่ย ล่วงไปข้างล่าง จ้ะ ทีฟันได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เผาได้ มันจัดบอกเลย มันเผาแบบกับดักได้ไหม อีไม่ได้เว้ย โอเค E to talk
Ayotangelo Ujik. Toran Atan. Ani Nugsam. <laughs> Onok Mira. Yotona Nush. Narakutin. Jinshelo Tush Atan. Oh, Ikes. Ne. Isoke Nanush.
โอเค เราจะต้องไปเอากุญแจนะครับ
Mira.
เขาเก็บไว้1ดอกนะครับ เรา เอาไหมเราต้องไปหา1ดอกเองเนาะ Tap to quest details อันนี้คือเราอยู่นี้ โอ้ซูมได้นะครับ เลื่อนได้ โอ้ ดี มีเสียงด้วย <laughs> Focus Ori กด 7 Focus Objective กด J นะครับ Missing key อยู่แถวนี้ โอเค ไป อุ้ย จ้ะ แม่เจ้า เวลาเราเดิน โอเค แมปเปิดให้เนาะ แม่เจ้า โหดจัด อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันมีข้างล่างกับข้างบนครับ ซึ่งก็คิดว่า cave มันน่าจะข้างล่างไหม เอาเวรกรรมล่วง โทษ ขอไปก่อนนะ ฮึบ ลง โอเค ไม่มีข้างล่าง ข้างล่างมันแค่แวะเก็บของนั่นเลยครับ อึกจ้ะฮิว ฮึบ อาวุธเราคือ ทอชนะครับ ที่จุดไฟ ไปทางนู้นไม่ได้ อึ๊บ เสียงอะไรวะ เราต้องไปทางไหน ไปยังไงวะเนี่ย โอเค Energy off Restore Ori Energy อันนี้เรายังไม่เสีย Energy อะไรเนาะ ไป ปุ๊บ โอเค เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อย่า โอ้โห กระเด็นเลย แม่เจ้า เอ้า คือตายแล้วเหรอ What the fuck งง อ้าว Jump onto blue moss to cling to it อ๋อ มอสครับ เราปีนมอสได้งั้นนะ เอ้ย แต่ตัวเราแบบแสงอย่างจ้า แต่ไฟดับไปแล้ว เราก็โจมตีไม่ได้ละ เวรกรรม ทำไงดีวะเนี่ย อ๋อ ไม่โดน ไป ฮึบ ลงน้ำได้ปะ ลงน้ำได้แต่จมน้ำไม่ได้นะครับ อุ้ย กลัว มันแบบเสียวอะ ฮึบ ฮึบ ฮึ ขึ้นบน อ๋อ คีย์สโตน โอเค ครบแล้ว ได้แล้วครับ เราไปเปิดประตูละ นี่ กลับมาหาคนนี้ครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่นี่ ตรงนี้มีของ แต่ ไปได้ปะวะ ทำไมเราไปไม่ได้วะเมื่อกี้ นั่นสิ โอเค เดี๋ยวเนื่องจาก อุ้ย เจ็บ โดนหนามทิ่ม โอเคนะครับ ก็เนื่องจากใน part แรกเนี่ยนะครับ มัน เรียกว่า ผมก็ เพิ่งเล่นเนาะ นั้น ต้องบอกว่า เฮ้ย แอนิเมชันดีครับ ควบคุมดีจะจัด ออกไปไม่ได้ โอเค ควบคุมดีจะจัด แล้วก็ UX UI ดีมากเล่นทำให้เล่นได้ลื่นนะครับไหลลื่น แล้วก็เหมาะกับผมที่ไม่ใช่เป็นสายแนวแบบไอเทมนะ ไม่รู้ว่าอนาคตของ เกมนี้เนี่ย หมายถึงว่าข้างหน้าเนี่ย มันจะมีไอเทมให้ผมเก็บหรือเปล่า มันจะมีที่ผมน่าจะปวดหัวครับเอ้ย เฉียด เฉียด จุดไฟหน่อยได้ไหม วุ๊บสวัสดีครับ เก็บไปแล้ว
Oh, Yotona Nush.
เฮ้ยหาเจอแล้วเหรอ
Mira.
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ครับผม เหงื่อแตก โอเคกลับมาละเมื่อกี้เหงื่อแตก
Onok Mira. Eza Uji. One. Onok. <laughs> Ani Nugsam.
คือจริงๆผมว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ เหมือนว่าเราจะไปล้างแค้นใครสักคนหนึ่ง เอ้ยจ้า อึ๊บ ไป เราก็จะไปเปิดประตูนะครับที่ what อ๋ออันนี้มันเปิดไม่ได้แล้วตอนนี้เรามีไฟก็เปิดไม่ได้ครับ อึ๊บ เอ๊ะอุ้ย โอ้ my god ขนลุกเลยครับเมื่อกี้คือตัวอะไรครับ เมื่อกี้มันคือตัวอะไรนั่นสิ เราสามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไม่ได้เนาะโอเคงั้นผมไปเลยเปิดประตู ฮึบ ฮึบ ไป ใส่ไป2อันเปิดซะ โอเค โอเค โดด เราสามารถอยู่ได้ยาวๆใช่ไหมเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าเก็บได้ไหม เก็บได้ไหมอ่ะ คือเราไม่มีไฟแล้วครับตอนเนี้ย อุ้ยมันเก็บได้อีกอ่ะ เนี่ยมันไม่มีไฟแล้วอ่ะหรือว่าผมต้องไปเอาไฟมาก่อนวะ ผมไป what the f ล่วงแล้วลงขึ้นไม่ได้อีกแล้วฮะ เฮ้ย ไอตัวนี้ไงที่เราเห็น อุ้ย แหละตาย ก็คือให้เราหนีใช่ไหมคือเรายังไงเราก็ทำอะไรไม่ได้ปะวะ ไม่มีเลือด ไม่มีโอ้โหไม่มีไฟอย่าโปรดอย่าอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ละดอกแต่ละอ้าย อุ้ยโอ้โหกระเด็น ไฟไฟไฟ กลัวไฟใช่ปะกลัวไฟเดี๋ยว โอ้ยมีเลือดให้มีเลือดให้ มีเลือดให้เล่นแล้วเล่นเล่นอู้จับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชายหลบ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  ไม่รอดหรอกหมายถึงเราเนี่ยไม่รอดหรอก เอาตายตายตายล่วงดิล่วงล่วงล่วงดิ อุ้ยไฟดับหนีก่อนหนีก่อนเอาเวรกรรมหนีไป ต้องกลับแต่เนี้ย close call achievement โอ้ เกมดีจริง โอ้ หายใจแทบไม่ทันเมื่อกี้ น่ากลัวจัด นี่มีอะไรไหมไม่มีจะ ร้องไห้แล้วน่ากลัวที่เบ่งเลย อ่ะ ล่วงมาไกลเกิน อยากไปตรงนู้นอ่ะ โอเค ก็เมื่อกี้เราสู้กับ เจ้าตัวหมอนั่นมาแล้วนะครับตัวใหญ่งั้นเราจบ part แรกแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมาต่อ part 2กันครั้งหน้านะครับก็ ขอบคุณครับที่ติดตามผมครับก็ไปมาพบกับ Ori กันใหม่ในคลิปหน้าสนุกดีเหมือนกันนะครับกว่าจะเจอเกมหนุกๆโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้พบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ